สวัสดีค่ะน้องลูกตาลสวัส
ลูกตาลสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
อันผมเขาเป็นจังซี่เหรอพี่น้อง
โอ้ยหนูสระผมแล้วใช่ไหมคะ
สะ
โอ้ยพี่น้องเมืองลานข่อยว่าให้มันฟูได้จังไดพี่น้องเอ้ยเบิ่งผมหลานข่อยมันกับฟูมาแต่ใดเนาะมัดแล้วกับฟูอังยัง
สะอยู่จ้าบ่มันฟู มันหยิกจ้ะ ผมมันงออยากโศก
เอ อเนาะเบิ่งนั่นเบิ่งหลานข่อยดูพุ่นล่ะปาดอีหลาดเบิ่งดูเบิ่งดู
จ้ะ
ปาด ผมอีหลาแหม่ขึ้นหนาคือดกเถอะลูก
อืม
ทั้งฟูทั้งหนาทั้งดก
<laughs> รู้ถึงหนาถึงดกค่ะ
นี่ล่ะจ้าเหตุผลที่เห็น
ผมเขา
อันหัวลานข่อยฟูบ่ซ้อนน่ะพี่น้อง
อันมัด มัดเลยกับฟูคือเขา
<coughs> มัดแล้วก็ฟูคือเก่า อันละเบิ่งอีหลานนุ่งเสียคืองามแต่ยินเสียให้ป้าให้ป้าหน่อยเบิ่งดูลูก
จะยืนมึงยืนมึงดูลูก ยืนมึงเสียดูลูก
ปาด
อ้าดีค่ะเสื้อใครคะ
เสื้อใครเนี่ยน้องอุ๋งอิงโอ้พี่พี่อุ๋งอิงอู้เอาแขนลงชุบเอาแขนลงก่อน
เสื้อพี่อุ๋งอิง วางโทรศัพท์ก่อนค่ะ เอออันไหนยิ้มสวยๆอ้าย
อ่า อ่า เอ้
ลูกสาวแม่
ย อีหลานก็ได้นุ่งเสียพี่อุ๋งอิงแท้
มันสวย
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 พี่อุ๋งอิงสวยไหมคะ
สวย
สวยแล้วพี่อุ๋งอิงน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักมากหนูรักพี่อุ๋งอิงไหมคะ
รัก
หนูหนูหนูอยากเห็นพี่อุ๋งอิงไหม
หัวฟู
อยาก
อยากอยากเห็นค่ะพูดสิคะ
อยากกินค่ะ
เออต้องมีค่าขาด้วยนะคะ
ผมเขา
แล้วแล้วแล้วถ้าหนูหนูเห็นพี่อุ๋งอิงหนูจะกอดพี่อุ๋งอิงไหมกอดกอดไหม
กอดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่พฤษภาพี่อุ๋งอิงจะมาเล่นใกล้ๆบ้าน
หนูเราเข้าไปดู
แล้วหนูจะไปหาพี่อุ๋งอิงแล้ว
เราเข้าไปดูนะ
ขอกอดพี่อุ๋งอิงนะ
ไปไหม
หนูขอกอดพี่อุ๋งอิงนะคะ
ให้แม่พาไปด้วย
เออแม่พาไปด้วยเออแม่ก็จะไป
แม่ก็จะไปแม่ก็จะไปหา แม่จะไปขอพรพี่อุ๋งอิงอยู่
อืม
ตึงตึงตึง
แล้วก็จะไปขอพรพี่อุ๋งอิงนะ
ตึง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 เอ้ยที่นี่นี่นี่อื
อ่ะนับวันรอนับวันรอพี่อุ๋งอิงจะมาใกล้ๆบ้านเรา
ม ขันเฉียวมัน อะไรนะเพลงพี่อุ๋งอิงเพลงอะไรนะผู้บ่าวคนแรกเนี่ย
หนูร้องใน หนูร้องได้นิดเดียว
อ่ะเอาน้องฟังสิน้องฟังสิ
เออนิดเดียวเอานิดเดียวดูสิอันนิดเดียวดูสิ
อ่ะหนึ่งสองสาม ผู้บ่าว
หนูร้องได้ทั้งนั้นที่แม่ร้อง
หนูได้ร้องได้สั้นนั่น
ผู้บ่าวคนแรก
ผู้บ่าวคนแรก
เอา
เอาว่าดิ
อันหนึ่งสองสาม
บ่เอา
บ่เอาโอเคเอา
เออ นุ่งเสียพี่องอิงพี่น้องว่าอาทิถอดอีกไงบ่บุสิซักอีกไงบ่บุนุ่งเสียเย่น้ำไหลนะ เอออันพายเย่องอิงพายอันเย่องอิงแล่นอ้อมคุ้มอยู่พี่น้องอันตากแดดตากไหนอยู่เย่องอิงก็เหี้ยแตกเหี้ยแตกเลยเย่หนุ่ยว่านะ <laughs> เนาะพี่น้องไอ้คือสิ ให้ป้าหนุ่ยให้ป้าหนุ่ยกวาดน้ำอย่างไรนี่เด้อให้ป้าหนุ่ยจับน้ำอย่างไรนี่เด้อป้าหนุ่ยก็อันอยากจับน้องอุ๋งอิงคือกัน
พี่น้อง น้องเบิ่งมือเราที่รถล้มเมื่อวานนี่พี่น้อง
รถลมพี่น้องรถลม
เมื่อวานนี่แหละ
หัวเข้ากับอันเล่นอยู่ดอก
<coughs> หัวเขากระเลือนค่ะ
ซ้ำซ้ำอยู่หลายพี่น้องเอ้ยเป็นขัดขัดอยู่
เป็นจังไดจะแป้งข่อยนะฮะ
เออ เออแป้ง
<laughs> อย่าเข้าแต่กล้องจะแป้งนะ
อันครั้งสมบัติน้องเตยเออครั้งอันเครื่องสำอางน้องเตยไม่นี่ถูกเปิดเผยด้วยช่องยายนุ้ยนะคะ อืม
อย่าปาก
ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชม
อัน
อัน
ผู้ใดเบิ่งคลิปยายนุ่ยแล้วกดกดหัวเราะนี่ให้อายุยืนยาวเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
จ้าหรือสิเลิกเถอะเนาะ
ให้ให้ให้มีความสุขมากๆร่ำรวยความสุขเด้อผู้ใดทำเบิ่ง
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องเนาะเบิ่งคลิปช่องต้าลูกตาล
จ้า
channel ช่องยายหนุ่ย channel ไอช่องยายหนุ่ยหัวล้าน
มาลานน่ะ
ให้มีความสุขความเจริญค่ะมีอายุยืนยาวทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อเบา หัวเราะต่ออายุกันไปพี่น้องจ๋า
ว่าน้องหัวมอนเนาะพี่น้องเนาะว่าน้องหัวมอน
แมน สิละ มื้อนี้กับบรรยากาศดี
แม่หิวข้าว
โอ
ๆอ่าเดี๋ยว้สิกินข้าวกับหยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผัดกะหล่ำผัดกะหล่ำน้ำปลาเนาะ
ผัดกะหล่ำเนาะ ป้านุ้ยผัดกะหล่ำน้ำปลาให้กินเนาะ
วันนี้หนูจะกิน กินข้าวกับซอสใส่พริกนิดเดียว
กินข้าวกับซอสอีกแล้วใส่พริกนิดเดียวอีกแล้วเมื่อวานนี่กับ
อ่าใส่พริกนิดเดียวเราพี่น้อง
พริกเมื่อวานนี่ติใส่กับพริกอันเมื่อวานนี่ติลูก
ทานก่อน
นิดเดียว
สำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านกับฝากไว้สมีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหนุ่ยหัวล้านน้ำแน่จ้าช่องจ้าลูกตาล
โอ้จ้าจ้าจ้า
channel น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าฝากแล้วเด้อพี่น้อง
อาจจะมีอย่างมาอัปเดตเดี๋ยวยายหนุ่ยสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้หาสาราบ่มีดอกมื้อนะ
จ้าหาสลามบะมีไอ้บ้องน้องหัวมอนค่ะสงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮาอย่าไปซีเรียสอย่างไรจ้าพี่น้อง
เมาเนาะหอมมวน อืม
เข้ามาเบิ่งช่องยายหนุ่ยหัวเราะต่ออายุกันไปจ้า
เอาแม่วันนี้วันส
จ้
สำหรับคลิปนี้
งกรานต์
า
ก็สวัสดีจ้า
อย่าลืมมื้อแลนแสนกลเด้อพี่น้อง
จ้ามือแรงแสนกลจ้า
ช่องยายหนุ่ย สวัสดีค่ะ
จ้า
พี่น้องจ๋ามาเบิ่งกับเขาว
กินผักด้วยจะได้แข็งแรง
ลูกตาล
ระวังแล้ว
สวัสดีจ้ากัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อืม
อันนี้ยายหนุ่ยค่ะ
สวัสดีจ้ามากินข้าวยายหนุ่ยพี่น้อง
เมื่อ เมื่อกันอันป้ากับหลานพี่น้องอืมกินข้าวคลุกกันน้ำพริก
โตกันแล้วหิวข้าว
น้ำพริกอันเอียงก็ยายน้ำพริกอัน ปลาร้าทอดไหมจ๊ะ
อืม
ปลาร้าผัดไหมจ๊ะเบิ่ง ทางนี้ก็กิน
พี่น้อง
บอกเอาหมูเอาหยังกินก็บ่กินพี่น้องกับผักเกษตรอ่อนเดียว
โอ้เสร็จอ่อนต่อกัน
โอ้ย แซ่บแซ่บ
ครับอ่ะอืม แซ่บแซ่บ
เอาเจ้าคือได้ข่อยอยากนำแท้ยาย
กินยังไงแซ่บ
หึ
อืม
เจ้าคือได้ข่อยอยากนำแท้อืมแต่แต่เช้าพุ่นนะพี่
อืม
แม่ก็มากินสิ
น้อง แม่ก็มากินสิ
อืม
โอ้ก็แต่เช้าพุ่นลูกลูก ให้เธอกับยายหนุ่ยกินก่อน
อร่อยไหมอร่อย
แซ่บบ่ลูก
อร่อยจ้ะ
อืม อร่อยจ้า อร่อยมากเลยเนาะ
คนหัวฟูพี่น้อง
แล้วเราจะกินอีกเนาะ
จ้ะ
เบ็ดจานนี้เราห่ออีกเนาะน้องอีสานเนาะ
ฮะ เอาอีกพุ่นติอู้จะว่าทอบ่แม่นน้อยๆ
แมน อืม
มาแม่แม่ชิมดิ
มันมีพริก
อืม
อืม
ข้าวหนูร้อนจัง
อร่อยอร่อย
กินข้าวนั้นมันจะได้อร่อย กินข้าว
อืมขออภัยพี่น้อง
แซ่บ
น้อยอย่าว่าเป็น
กินข้าวจะได้มีแฮง
มีแหงสู่ต่อเนาะ
อืมมีแฮงสุดจ้ะ
คนเฮา กินเพื่ออยู่พี่น้องบ่แม่นอยู่เพื่อกิน เอา มื้อนี้หาสาระมื้อนี้หาสาระอิหยังบ่มีดอกพี่น้องอยู่เบิ่งชีวิตประจำวันพากันกินจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่จังซี่ล่ะพี่กับน้องกับลูกกับหลานกะขายสมเนื้อสมหมูพอให้เด็กน้อยได้มีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ
ร้านยายหนุ่ยไปได้ออกมาพี่น้องมื้อนี้เราออกมาแต่เช้า
อืมแล้วก็เจ็บขาด้วยนะจ๊ะพี่น้องยายนุ่ยก็ได้หัวเข่าหัวเข่าก็เลื่อน
เจ็บขาอยู่ ซ้ำละเริ่มซ้ำ
โอ้เพื่อนก็สิถามว่าเลื่อนคืออะไร
อืมคำว่าเล่นอ่ะ
<laughs> ภาษาอีสานเลื่อน
อืม
พี่น้องจ๋าภาษาอีสานเลื่อนหัวเข่าเลื่อน
เขาเล่น มันก็เล่นแต่ว่าบ่หลายพี่น้องบ่ได้เอามือลงเอาหัวเข้าลง
ตาลจ๋า
จ้า
อ่ะยิ้มหน่อยแล้วแว่แน่
แต่บ่ล่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
รู้สึกว่า กินนะ เอาจริง
ในมืออากาศที่ฮ้อนฮ้อนที่เป็นสงกรานต์ที่สิฮ้อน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 พี่น้องจ้าเบิ่งอากาศ
โอ้ย มันคือมันคือ มันมันคือมีแผงหนึ่งเดียวที่มันเป็นกาเขียวไหม
ป๊า ดฮ้อนแฮงหลายจ้าพี่น้องจ้า
นี่จะเรา
อันนี้แผงแรกเนาะ
เขานี่นะ
ห่อสมแล้วแล้วจ้ะ
ผมผมยิงเลี้ยวผมเล่นประตูครับ
เหลือแพ็คติดได้ไปส่ง ของให้เพิ่น
เขาปะ
จับประตูเลย
วันนี้ส่งสินค้าวันสุดท้ายเนาะพี่น้องท่านใดสั่งมาแล้วขอเป็นหลังสงกรานต์เนาะจ้าเนาะสิได้จัดส่งให้นะคะ
เขาเลยเนาะ ตอนแรกเขาว่าสิซุ่มบ่ชิชิรู้อยู่เลย
อ่ะมื้อนี้สองหนุ่ม
มันร่างกาเขียว
ฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนอนตรงพะล้มกันอยู่นี่ล่ะอยู่กลางเดินร้านกาแฟ
ซุ่มอะไรเฮ้ยนี่มันคือมีแต่คนเป็นตะเล่นแท้ขนาดไหน
พี่มิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ไอ้หนู
เหลือลูกตาลค่ะเต้าลูกตาลเล่นน้ำอยู่หน้าห้องน้ำนู้น
มึง ห้าดาวสิแรกตัวเดียวเรียกว่าถือเลย
ฮ้อนเพิ่นฮ้อนเพิ่นเล่นน้ำอยู่
ชิรู้ว่าอยากได้
ในอ่างใหญ่
ตุ้ม
อยู่หน้าห้องน้ำจ้ะพี่น้องมันฮ้อนไหมเนาะมึงดูอากาศ
ฮะ มันมีอยู่เขาสิเล่นเอาอยู่ห้า
เราต้องไป
ห้าดาวฮะ
เราต้องไป
เล่นไปเลย
พี่น้องมองมึงไปทางนั้น
มันสิได้
อากาศจะสิฮ้อนคักฮ้อนแน่
แน่นอนใส่เสื้อผ้าเนี่ย
อืมเดี๋ยวค่อยทายตอนนั้นเพิ่นละเฮ็ดหยังกันในบัดเนี้ยลูกอ่ะ
อ่ะ
เฮ็ดหยังให้แม่แน่มื้อเนี่ยพากันเฮ็ดหยังให้แม่แน่
ชื่อเนื้อ
ไปซื้อเนื้อพี่เตยเดี๋ยว
ครับ
พี่เตยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังให้แม่แน่มื้อเนี่ยมีหน้าที่แม่เฮ็ดหยังแน่มื้อเนี่ย
ปอกกระเทียมเก็บขยะกวาดบ้าน
<laughs> ปอกกระเทียมเกี่ยวขยะกวาดบ้าน
ส่งของซื้อข้าว
เตะอ้าวโอเคมื้อเนี่ยวันนี้ตอนนี้พากันเฮ็ดหยังมื้อเนี่ยรอไปส่งของให้แม่
ตามถึง
รอไปส่งของให้แม่แต่มื้อเนี่ย
นะ
อึบ วันที่อากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ยมันนอนสุ่มกันอยู่นี่ล่ะยวน ร้านกาแฟหน่อยนี่ล่ะจ้ะ โอ้ยต้องขอบคุณ อัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นที่เทพื้นให้ด้วยจ้ะมีหม่องนอนเว้น มีหม่องนั่งเล่นหม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานไปพร้อม ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ โอ้ฮ้อนแฮง เด็กๆก็สิเตรียมตัวไปส่งเงินของแล้วจ้ะบัดเดี๋ยว อยู่กับพี่มือได้ลูกเด้
ไอ้แมว
หนุ่มๆก็สิเตรียมของไปอันอันไปส่ง ออเดอร์ให้แล้วจ้ะมื้อนี้รับออเดอร์อัน สองเจ้าที่ค้างของเมื่อวานนี่แหละค่ะ ส่วนที่เหลือก็ สิเก็บใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้เพราะมื้ออื่นเตยสิบ่ได้ส่งสินค้าค่ะมื้ออื่นบ่ได้ส่งสินค้าเนาะ ท่านใดอยากได้ก็แวะเข้ามาที่ร้านที่ทุ่งนาได้เด้อพี่น้องเด้อ มีหนุ่มๆคอยให้บริการด้วยอ่ะ วันน่ะยิ้ม <laughs> เดี๋ยวให้เจ้านายให้พี่มิ้วกับพี่เตยไปส่งของให้ค่ะ เอา รถผู้ใดล่ะคุณ ตีว่ามันมาหาเขา ฮ้อนบ่พี่น้องทั้งใดฮ้อนคือกันบ่โอ้ยฮ้อนแฮงแท้ภูเขียว ชัยภูมิ ฮ้อนคักหลาย อยู่จังซี่ล่ะจ้ะอันพี่น้องจ๋า แม่กับลูก ในวันที่อากาศร้อนแล้วรอไปส่งของลูกๆก็สิรอส่งของจังซี่ล่ะจ้ะผู้แม่ก็ ห่อส้มห่อหยัง เสร็จแล้วก็ให้เด็กน้อยแล่นไปส่งของให้ในหมู่บ้านจ้ะ อากาศร้อนๆจังซี่อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้น้ำแข็งก็บ่มาส่งเด้อพี่น้องมึงดู น้ำแข็งก็บ่มาส่ง คือแม่นเพิ่นหยุดสงกรานต์อีกสติมื้อถามว่าบ่ได้หยุดสงกรานต์นะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้ามาส่ง เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นสิเข้ามาส่งบ่พี่น้อง สิบ่ได้โทรตามอยู่ตลอดอีก
สวัสดีครับนะครับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุคนที่อยู่ หลายๆหม่องหลายๆที่ครับต่างประเทศก็มีผมคำวอดพรคุณเดชเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ เดินสายเดินทางกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ผมฮอดบ้านพ้นด่วนอำเภอโพนไส้ จริงๆแล้วบ้านนี้มีคนหูจักหลายอยู่ครับ เป็นคนที่หูจักแล้วก็เคารพนับถืออยู่บ้านพ้นด่วนนี่แหละยังบ่ทันได้เข้าไปในบ้านเพื่อน ก็เลยมาจอดอยู่สระน้ำ ของหมู่บ้านนี่แหละนะครับ พักรถพักหยังก็อยู่ติดหมู่บ้านบ่ได้อยู่ไกลมื้อนี้นะครับอยู่กับหมู่บ้าน พักรถอากาศร้อนหลายครับพี่น้องก็ได้เปิดฝากระโปรงไว้ระบายความร้อน อากาศร้อนร้อนพี่น้อง สวัสดีครับ ทำความสะอาดเตี่ย เอาไปยังคือติดมองติดไส้มั่งสิ
เฮ็ดไหม
มันคือบ่ติดปลาผุนมา เนี่ยมันจะได้ต้มได้อ้อม <laughs> มาติดยังไหม
ติดไหมนั่นนะบ้าน
ครับ
บ้านที่สิบหกเดี๋ยวบ้าน
โอ้ยเพิ่นมาตัดหญ้าทำความสะอาดริมสระพี่น้องเอ้ยมาติดไหมพะนะไหมได้เนาะครับเนาะนี่
บ้านเนี้ยสงกรานต์ ครับไหมไม่เป็นไหมตัว
เอ้า คือมาอยู่จังจังใดคือมาอยู่จังสิ
โอ้ครับมันมาติดที่ไหนพวกมึงอยากกัน
ห่วย
มันมาเป็นไหมมันมาติดไว้ในพวกมึง
อืม
เดี๋ยววันนี้ที่สิบหกลงน้อง สงกรานต์
ไหมโอ้ยยากตัวหายากตัว
เป็นเป็นเป็นไหม
แสดงว่าเพิ่นบ่บ่ใส่แล้วมั้งเนาะ
เป็นว่าใส่
เออเพิ่นมาตัด หญ้าริมริมสระน้ำบ้านพ้นด่วน ติด ตัดอยู่ริมสระ สระหมู่บ้านแทนที่จะติดปลาแต่มาติดไหมพะนะ เอาเงือดไหล เอาเดี๋ยวผมเก็บไว้เด้อนี่เด้อสัน เอาไว้เป็นที่ระลึก หาเบิ่งยากได้ไหมก็ได้ซุมื้อนี่ จากผู้ใดเอามาถิ่มบ่หรือว่าหมาขาบมาของเพิ่นก็บ่จัก อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยจะได้พักรถ อีกประมาณแปดกิโลสิฮอดหม่องเล่นหม่องงาน ต้นไม้ต้นนั้นกามปูบ้านเฮาเอิ้นต้นไอ้จามจุรีครับ เย็นลมลื่นดี ครับผม